เรื่องเล่าของพรานป่าผู้หนึ่งทางภาคอีสาน กลางป่าดิบชื้นอันลึกลับและเงียบสงัด ในคืนเดือนแรม นายพรานบุญขึ้นนั่งห้างบนต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นสูงโดดเด่นกลางป่า เขาเป็นพรานที่มีฝีมือฉกาจและไม่เคยกลับบ้านมือเปล่า คืนนี้เขาตั้งใจจะล่าเก้งตัวใหญ่ที่เคยเห็นล่องลอยเมื่อวันก่อน เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมง ทว่าป่ากลับเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงสัตว์ร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว สายลมอ่อนๆก็เหมือนจะหยุดนิ่ง พรานบุญเริ่มหงุดหงิด และขณะที่นั่งมองดวงจันทร์ที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ เจ้าป่าเจ้าเขานี้ทำไมไม่ส่งสัตว์ออกมาให้ข้าล่าบ้างวะ เขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความหงุดหงิด หรือว่าจะเก็บไว้เป็นของตัวเองหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ข้าก็แค่อยากล่าสัตว์สักตัวไปทำมาหากินก็แค่นั้นเอง ทันใดนั้นเอง ลมแรงเริ่มพัดกระโชกมาจากทุกทิศทุกทาง เสียงหัวเราะเย็นๆ <laughs> ดังมาจากทุกมุมของป่า นายพรานบุญสะดุ้งตื่น ใครอยู่ที่นั่นวะ ถ้าแน่จริงมึงออกมาเลย กูจะเอาปืนกูยิงปากมึงซะเลย เขาตะโกนออกไปแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ แสงไฟจากตะเกียงพายุ เริ่มลิบหรี่ จนดับสนิท ความมืดกลืนกินทุกอย่าง นายพรานหยิบไฟฉายขึ้นมาเปิด ทว่าทันทีที่แสงไฟฉาย ส่องไปข้างหน้า เขาเห็นดวงตาสีแดงก่ำ คู่หนึ่ง ลอยอยู่ในความมืด เจ้ามาลบหลู่ข้า ในถิ่นของข้า และยังอยากได้บริวารของข้า กลับไปเป็นอาหารอย่างนั้นหรือ อย่าคิด จะได้ออกจากป่าแห่งนี้ ด้วยความปลอดภัยเลย เสียงดังก้อง ออกมา มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่คล้ายสัตว์ ที่มีอำนาจลึกลับ นายพรานตัวสั่น เขายกปืนขึ้น เล็งไปยังดวงตานั้น แต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไก ร่างใหญ่โตของสัตว์บางอย่าง ก็พุ่งเข้ามา ในแสงไฟ มันคือเสือดำขนาดมหึมา แต่ไม่ใช่เสือธรรมดา ดวงตาของมัน เหมือนลุกไหม้ ด้วยเปลวไฟ และร่าง กายเปล่งแสงสีดำ เหมือนควัน พุ่งออกมา พรานบุญยิงออกไปหลายนัด ปัง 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 แต่กระสุน นั้น เหมือนทะลุผ่านอากาศไป เสือดำหัวเราะเยาะเย้ย ก่อนจะพูดด้วยเสียง ก้องกังวานว่า กระสุนของเจ้า ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> ข้าไม่ใช่สัตว์ธรรมดา <laughs> แต่เป็นสัตว์ วิญญาณแห่งป่านี้ เจ้าฝ่าฝืนกฎและบังอาจลบหลู่ข้า เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต <laughs> เสือดำ พุ่งเข้าหานายพราน อย่างรวดเร็ว เขาพยายามหนี แต่ห้างที่เขาสูงเกินไป และรากไม้รอบๆต้นไม้ใหญ่เริ่มเลื้อยขึ้นมาจับข้อเท้าของเขาแน่น พรานบุญกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เสือดำจะกระโจนเข้าใส่เขา และพรากชีวิตเขาไปในคืนนั้น รุ่งเช้าของวันใหม่ ชาวบ้านที่มาหาของป่า เจอห้างไม้ที่หักลงพื้น แต่ไม่เจอร่างของนายพรานบุญ สิ่งที่พบคือ รอยเท้าของเสือดำใหญ่ รอบๆต้นไม้ใหญ่ และกลิ่นอายความเย็นที่ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อไป ตั้งแต่นั้นมาไม่มีพรานคนใดกล้าล่าสัตว์ในป่าพื้นนั้นอีกเลย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ้าป่าไม่ให้อภัยใครที่บังอาจลบหลู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ